ถามว่าเหนื่อยไหมก็ เหนื่อยอยู่ครับ <laughs> ไปกันต่อครับทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน ไปกันต่อครับ ว้าวผานี้สวยมากทุกคน โหเนี่ยครับเห็นน้ำตกไหลลงด้วย
ค่ะสวย
สวย มักหินไหมหินที่นี่มันสวย
ตรงนี้จะเป็นหน้าผา
ตรงนี้คือเศียรที่9นะครับทุกคน
เก้าค่ะ
ต้องมาเห็น ด้วยตานะครับ
ตรงนี้เป็นทางลง
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับทุกคน ไปเศียรต่อไปนะครับ ไปเศียรต่อไปนะครับ ตรงนี้จะต้องก้มนะครับทุกคนก้มชิดชายนะครับแล้วก็เป็นหน้าผาด้วย หุย
ก่อนไม่มีค่ะบันได
แต่ก่อนไม่มีบันไดโอ้โห
เขาทำให้ใหม่
ถ้าไม่มีบันไดนี่ผมคิดว่า
3 เดือนเลย
น่ากลัวสุดๆเลยนะเนี่ย ไปทุกคนไปกัน เราจะถึงถ้ำแล้วนะครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผู้เอาบันไดมาเฮ็ดกะเก่งเนาะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นแบบ
พวกอันไกด์คือกันพวกผู้ชายเขาก็ แบกขึ้นมาช่วยทางลาดของเขาขึ้นมา
เพิ่นอยากให้เรามาเห็นไหมอันนี้เนาะ
แม่นค่ะ ตรงนี้มันก็
ตรงนี้ต้องก้มเนาะ
ขึ้น แม่นค่ะก้มชิดใจด้วยค่ะเด้อ
โอเคตรงนี้เราต้องก้มนะครับทุกคน โอ้ย
ไปขึ้นสูงก้มเนี่ย
ตรงนี้นะครับแต่ก่อนอาจจะไม่มีรั้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนไม่มีรั้วนะครับตอนนี้มีรั้วแล้วนะครับ
เย็นไหมคะเย็นไหม
โหเย็นมากเลย
เย็นค่ะเย็น
ต้องก้มนะครับทุกคน ถ้าใครไม่สูงมากไม่ต้องก้มนะ <laughs> เราถึงแล้วนะครับตรงถึงตรงถ้ำแล้ว
สวยค่ะ
ว้าวสวยมาก
เขาภาพแบบเนี้ยสวย
เนาะใช่ใช่
นะค่ะ จะต้องไปไหนไปรถ
โอ้ ยมือกล้องไปแล้ว
มาค่ะเดี๋ยวตั้งให้ก็ได้ แบบภาพแบบนี้
โอ้ย
ยกสูงก็ได้ประมาณตรงเนี้ยเพื่อไปวัด
เนี่ยครับผม เนี่ยเราเดินลอดมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ลอดมาลอดมานะต้องก้มมานะครับ สวยครับทุกคนอยากให้มาเห็นกับตานะครับ คือมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ตรงนู้นเหมือนเห็นมีบันไดด้วย
ใช่ค่ะที่ขึ้นไปเลย
อ๋อ
ขึ้นไปอีกเป็นถ้ำไงคะ
อ๋อ
ถ้ำอยู่ข้างบน
ป่ะทุกคน
ได้ไหมคะวิวสวยนะตรงเนี้ย
ไปกันต่อครับทุกคน
มีที่นั่งด้วยนะคะใครไหนมาพักได้
มีที่นั่งด้วยนะครับเรื่อยๆ
เราจะไปเสียงที่หนึ่งนะคะ
อ๋อเราจะไปเศียรที่1กันนะครับทุกคน
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเสียงที่7อยู่หน้าถ้ำนะคะ
เศียรที่7จะอยู่ตรงนี้เนาะ
ประมาณ 40 เมตรค่ะ ถ้ำนาคี
อ๋อ
ทางนี้ก็จะเป็นทางลัดค่ะ
หัวนาคีที่1 นะครับ
เสียงที่หนึ่ง จะเป็นเสียงที่หนึ่ง
นะครับ ขอบคุณครับดูพี่เขาบีให้ผมด้วยครับ <laughs> ฮอดหลายพี่น้อง
ค่ะ มันห่อนเรา
โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
พี่ไกด์มีลูกอมให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเบาหวานขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็จะให้ตรงที่จะขึ้นจับเชือกมาขึ้นมา
โอ้ มันช่วยได้นะครับน้ำหวานเนี่ยลูกอม
อันนี้จะเป็นเสียงที่7นะคะ
เราจะไปเศียรที่7นะครับ
แม่นค่ะข้างบนนะ หาขยะบันได
ไปเลยครับ โอ้ย
ภาพยาวบันไดเลื่อน
โอ้ยตรงนี้ดูแบบโอ้โห
เขามาได้เลยงานถึงว่าจะเก็บอะไรอุปกรณ์ไปดีๆค่ะ
โอ้โห ทุกคนตรงนี้จะเป็นที่แคบนะครับ
เห็นที่แคบสวย
แล้วก็ ขึ้นนะครับแต่สวยมาก ไม่สวยธรรมดาเย็นด้วย
ห้ามมองข้างล่างนะคะ มองข้างล่างไม่ได้ค่ะมองข้างล่างไม่ได้
หูย
ห้ามมองค่ะห้ามมอง
ข้างล่างนี่คือ หุยทุกคนน่ากลัวอยู่นะ <laughs>
แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะคะมันจะอยู่ข้างนี้เป็นบันได ชันกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะทำใหม่ให้
โห ทุกคน ชันมาก โอ้ย ทุกคนดูนี่ โหย นี่นะครับผมตรงนี้คือถ้ำนาคีนะครับ นี่คือตรงจุดที่เป็นถ้ำนาคีเลยนะครับ นี่นะครับ
ถอดรองเท้า
โหเย็น เย็นมาก
ค่ะระวังหัวนะคะ
ครับ
ถอดรองเท้าถอดหมวกแล้วก็ขอพรได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ใส่รองเท้าก็จะเสียมที่สองจะอยู่ข้างล่างนะคะ
ครับผมอ๋อจะมีเศียรอยู่ตรงนู้นด้วย
ใช่ค่ะอยู่ข้างขวามือค่ะ
อ๋อ
ครับค่ะ เขาไปข้างล่างเลยค่ะ เสียงที่สองเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือเศียรที่ห้า
เสียงที่ห้า
เศียรที่ห้า
ตรงนี้จะเป็นเสียงที่หกนะคะ
อืม
เสียงที่ห้า
เศียรที่ห้านะครับทุกคนนี่ครับ
นี่เราก็จะไปเสียงที่สาม
เศียรที่สามนะครับ
10 เมตรค่ะข้างบน
แล้วก็ไปจุดชมวิวแล้วก็ผานาคีอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เศียรที่เท่าไหร่นะ
เสียงที่หกค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
ตรงนี้เป็นขอโชคขอลาภเปิดกระเป๋ารับโชครับลาภเลยกระเป๋า
ขอโชคขอลาภอ๋อ เราจะไปเศียรที่สามกันแล้วทุกคน เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เป็นบ่
กระเป๋ารับทรัพย์ค่ะ
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์
ไงงานค่ะ เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เลยเปิดเลยค่ะ
<laughs> กระเป๋ายังก็ได้เปิดไปเลย เปิดแล้วก็หูดบ่ให้หัวเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ตรงนี้เย็นคัก
เนี่ยจะหลอดใส่ทองขึ้น
เย็นเย็นเย็น
ตัวนี้เป็นรูปใส่ทองตัวนี้ค่ะหลอด
อืม
ตรงนู้นน่ะก็งามค่ะนะ เนี่ยค่ะ งามเด็กบอกตัวนี้อายวิวสวย
อืม
งามบัวนี่เหรอ แล้วค่ะล่างหลังมันเด้อหัวก็โค้ง ไม่มีคนอ่ะ มากหลายมีคนจริง้
ป่ะโอ
นี่ค่ะเป็นเศียรที่สามเด้อ
เศียรที่3อยู่ข้างบนนะครับเนาะ
เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นลำตัวเด้อค่ะเด้อ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ลำตัวท่านสองคน
นี่คือลำตัวนะครับ
มีสองตัวแล้วก็ขดอยู่นะคะ
อ๋อนี่ไง อันนี้เหมือนหัวมากเลย
ใช่ค่ะ ลำตัวก็ขดอยู่
โอ้ย
สวยค่ะ
เออใช่นี่ไงก็ตรงนี้ไง
ใช่ค่ะ นู่นค่ะไปถ่ายข้างบนนู่น
โอ้ยสวยสวย
ถ่ายข้างบนนู่น
โอ้ย ว่ามีคนนำ
มีอันพักขนาดเสียวเลย นะคะดูทางด้วยนะคะ แบกกล้องอ่ะ
เฮ้ย ทุกคน ไปกันต่อครับผม
จุดชมวิว200 เมตรนะคะ ผานาคี ชมวิว พระอาทิตย์ขึ้น
ต่อไปเราจะไปผานาคีนะครับผมมันจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ200 เมตรเนาะแต่ตอนนี้เรามาช่วงเที่ยงๆเนาะ <laughs> ไม่เจอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ชันนิดนึงนะครับ ว้าว ว้าว โอ้ ผานาคีครับ100 เมตร
มองไกลแล้วก็กลัวเหมือนกันนะใจแบบวิวๆเลยแหละ
เราจะไปผานาคีกันก่อนครับทุกคน หุยด้านล่างคือโห โหนั่นด้านล่างนี้คือทางลงนะครับทุกคน ไปเราไปผากันก่อนแล้วค่อยลงนะครับ ผานาคีอยู่ข้างหน้านี้ ครับเป็นจุดชมวิวนะครับ โหร่มรื่นครับ สวยงามด้วย อยากให้มาดูของจริงนะครับ คือเห็นแต่ใน YouTube หรือหลายๆเพจลงนะครับพอมาดูของจริงคือ สวยสวยกว่านะครับสวยกว่าในคลิปสวยกว่าในรูปนะครับ
น่าจะเป็นฝั่งลาวนะคะนู่นภูเขาโน่น
อ๋อ ฝั่งลาวเนาะ
ข้างล่างขาวๆนะเป็นแม่น้ำโขง มีโอกาสกลับมาเป็นอีกได้แล้วรอบที่สองอ่ะ
แต่ช่วงนี้ แต่ว่าง่ายๆว่าช่วงนี้ยังบ่ติดไง
ใช่เขาบอกว่าหลังจาก3 เดือนไปพยายามอย่าติดอีกรอบที่สอง
อาการคือนักคนเก่า
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะใช่
คล้ายฝ่ามือเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้นะครับทุกคน
บางคนก็คล้ายๆกับเป็นผู้หญิง
เป็นฝ่า
นั่งอยู่แล้วก็เป็นพระฤาษี แต่คนก็นั่นไงคะรังผึ้งเห็นไหม
มือ
เบลอเลยหน้าผา
ไหนอ่ะโอ
หน้าผานะคะ
้ รังผึ้งทุกคนอยู่ตรงหน้าผารังเบลเลอร์เลย
สวยนะคะ
ห้างบักใหญ่
มุมกล้องจะอยู่ตรงนี้นะคนถ่ายอยู่ฝั่งโน้น สวย
อันนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับทุกคน
น่ะค่ะ
รังผึ้งนะครับ
มาตรงนี้ ที่
ข้างบนนี้เย็นมากนะครับทุกคน เย็นสุดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมีน้ำตกไหลลงตรงนั้นเนี่ยทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับเนี่ย เห็นไหมมีคนยืนอยู่เต็มเลยตรงนั้น ถ้าเป็นช่วงฝนตกชุกๆนะครับน้ำตกตรงนี้จะไหลแรงมากนะครับสวยนะครับตรงนี้ ไปจุดสุดท้ายกันนะครับ
นะคะ นี่คือตาลูก
เหมือน
ค่ะ
ใช่ใช่เห็นคนลงในคลิปเต็มเลย
ใช่ค่ะเนี่ย ลูกตา ใช่แล้วลูก
เนี่ยครับ ที่ที่เขาบอกว่าเหมือนดวงตาท่านนะครับเนี่ยครับเหมือนจริงๆ
ทางนี้จะอยู่ทางนู้นตรงนี้จะเป็นหัว
อันนี้จะเป็นส่วนหัวดูดิ แล้วดูข้างหลังนี้นะ ดูดิ
อะไรลูก้
โอ โหสูงมาก
สูงค่ะสวยค่ะสวย
สวย
สวยนะคะ สวยสวยเลย
แล้วผานาคี
นั่นแหละค่ะผานาคีจุดชมวิว
ปูนั่นไม่ใช่
ตอนนี้เราถึงผานาคีแล้วนะครับ จุดสุดท้ายนะครับผม
ค่ะแม่น้ำโขงแล้วก็ภูประเทศลาว
นะครับหลังจากที่เราลงมาจากผานาคีนะครับ เราก็จะลงนะครับจะลงอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นทางลงนะครับ คือเรามาจากด้านนู้นนะครับ เวลาเราขึ้นมาเนาะแต่ว่าทางลงเราจะลงตรงนี้นะครับ ทางลงก็สวยเหมือนกันครับทุกคนดูดิ สวยมาก
เปลี่ยนไปเลย ได้ค่ะนี่จะแค่จะอ้อมมันก็เป็นบันได
สวยครับทุกคน
สวยค่ะสวย แบบนี้เลยนะคะ
อันนี้รากไม้เนาะ
ค่ะรากไม้
สวยเนาะ โอ้สวย ธรรมชาติแบบ ปรุงแต่งได้อันนี้เหมือนเศียรท่านเลยอ่ะ
ไหนคะ
พี่เนี่ย
ข้างบนเหรอ
เหมือนมาก
สวยค่ะเดี๋ยวจะมองดูไปเรื่อยๆแล้วแต่
เนี่ยเหมือนมากเลย
จะนึกจะ อะไร
เหมือนเลยอ่ะ
ระวังนะคะระวังหัวนะระวังลื่น
ครับ
อันนี้จะเป็นเศียรที่แปดนะคะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นเศียรที่8นะครับทุกคนนี่ครับ เศียรที่8จะอยู่ตรงทางลงเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็สี่ก็จะเป็นทางลง แล้วก็สุดท้าย จะเดินกลับ จุดสวยนะคะ
สวย
จุดสวย
เกล็ดสวยมากทุกคน
ใช่ค่ะนี่จะเป็นเมืองบางบท
อ๋อนี่ไงที่เขามาถ่ายรูปกัน
เป็นเมืองลับแล
ครับ
ดูดีๆค่ะก้อนหินจะเป็นพระฤาษี
ตรงทางลงนะครับ จะมีเมืองลับแลด้วยนะครับ
เห็นไหม ดำๆน่ะเป็นพระฤาษีเห็นไหม
เมืองลับแลครับทุกคน
ค่ะดูใกล้ๆนะคะ
โห สวย โหสวยอ่ะ
คนดูก็ ไปได้ค่ะ
สวย
ไม่ค่ะมันเป็นเครือของวัน
หลังจากที่เราลงมาจาก
จับเฉยๆนะคะ
ผานาคีนะครับมันจะเป็นทางลงเนาะเราก็จะมาเจอเมืองบางบทนะครับตรงนี้นะครับ ทุกคน
ตรงนี้เลยตรงช่อง
เย็นมากนะครับ
ค่ะไม่ต้องถ่ายเฉย แต่ที่นี่มันจะไม่สีเหลือง
สวยมาก ไปกันต่อครับทุกคน ครับนี่คือระหว่างทางลงนะครับคือสวยมากนะครับ ทางลงคือสวยหินสวยมากครับ อยากให้มาเห็นด้วยตานะครับทุกคน อันนี้คือเป็นที่จับธรรมชาตินะครับทุกคน
เป็นเครือของวันนะคะ
เป็นเครือเขาวันนะครับตอนแรกนึกว่าเจ้าหน้าที่ทำนะครับไม่ใช่นะนี่คือธรรมชาติท่านได้สร้างไว้นะครับ สวยมากทุกคน สวยมาก นะครับลักษณะหินก็จะเป็นเกล็ดเนี่ยครับ สวยมาก
แสงด้วยค่ะ
สวยมากครับทุกคน นี่ครับ ที่จับนี้ก็เป็นเถาวัลย์ธรรมชาติโอ้สวยธรรมชาติสร้างมาได้ดีมากเนี่ยเศียรนี้แหละ ใช่ คือสวยมากเศียรเนี้ยครับมาดูเศียรนี้กันนะครับเศียรนี้สวยมาก มันจะอยู่ตรงทางลงนะครับท่านจะอยู่ตรงทางลง ครับ อุ้ย เศียรสุดท้ายนะครับทุกคน สำหรับทริปนี้นะครับทริปถ้ำนาคีนะครับผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เนาะพาเพื่อนๆมาเที่ยวถ้ำนาคีนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับมาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาได้เลยนะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับผมอุทยานปิดบ่าย 3นะครับคือต้องมาก่อนบ่าย 3นะครับถึงจะขึ้นได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ